สายวิ่งหรือเปล่าอ่าคุณผู้ชมเป็นนักวิ่งไหมคะ
อา
ถ้าอย่างนั้นเราไปวิ่งแบบเลาะริมโขงกันดีกว่าจะได้ชิลๆกันหน่อย
อา
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดกิจกรรม PEA แล่นเลาะโขงค่ะ ส่งเสริมสุขภาพการท่องเที่ยวเพื่อการกุศลที่ริมฝั่งโขงนครพนมค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้จัดการแข่งขันเดินวิ่ง PEA แล่นเลาะโขง โดยมีนายขจรโปร่งฟ้า รองผู้ว่าการประจำผู้ว่าการรักษาการแทนรองผู้ว่าการ สายงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นประธานเปิดงาน มีหัวหน้าส่วนราชการนักวิ่งประชาชน และนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนค่ะ ที่บริเวณลานพญาศรีสัตนคราช อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ
สำหรับการจัดกิจกรรมเดินวิ่งครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และประชาชนทั่วไปได้มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันค่ะ รวมทั้งเป็นการเปิดพื้นที่การท่องเที่ยวเชิงกีฬา Sport Tourism พร้อมทั้งเป็นกิจกรรมเพื่อการกุศล โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะได้นำไปสนับสนุนกิจกรรม สาธารณประโยชน์ค่ะในชุมชน โดยเป็นการมอบนะคะให้กับทางโรงพยาบาลจิตเวชนครพนมราชนครินทร์ทั้งนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดการแข่งขัน PEA มินิมาราธอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในโอกาสครบรอบการสถาปนา PEA ปีที่ หกสิบห้า ค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะกำหนดจัดหลายสนามทั่วประเทศเลยค่ะ ซึ่งจังหวัดนครพนมนะคะก็พร้อมที่จะนำเสนอเส้นทางการแข่งขัน สอง ระยะนะคะ นั่นได้แก่มินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร และฟันรัน ห้า กิโลเมตรค่ะ
อืม นี่แหละค่ะ ทั้งสองระยะนะคะ ก็แล่นเลาะโขงกันนะคะ อากาศดีชิลๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญได้สุขภาพดีด้วย
ขออนุญาตเป็นเดินนะคะ
<laughs> ไม่ว่ากันนะว่าฟันรันก็สามารถเดินได้สักห้ากิโลเนาะ ขำๆนะพี่พิงค์ค่ะ
ค่ะ ใช่